สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาแยกหน่อออดิบ แยกยังไงไม่ให้ใบเสีย แยกยังไงไม่ให้หน่อทรุด อันนี้เป็นหน่อที่แยกไว้เมื่อกี้ ลืมถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแยกกันเลย แม่นี้ให้หน่อดกมากๆ เลือกหน่อที่ไกลเพื่อนหน่อย หน่อใบใหญ่ไกลเพื่อน นี่แล้วก็ควัก ใช้มือควัก พอให้เห็นว่าช่วงล่างเขาอยู่ตรงไหน ใช้นิ้วกดลงไปเลย กดแล้วก็ช่วยหักช่วงล่างแล้วก็พยุงหน่อขึ้นมา หยิบขึ้นมาเบาๆโอ้ ต้นนี้มาแบบนี้เลย อันนี้จับตั้งไว้เหมือนเดิมนะพี่ๆ จับตั้งไว้เหมือนเดิม หน่อนี้แยกได้หรือยัง เดี๋ยวลองควักดูก่อน อันนี้เป็นเวลากลางวันนะเพื่อนๆพี่ๆ จริงๆแยกไม่ให้ทรุดไม่ให้ใบเสีย กลางวันก็ทำได้ งัดเลยใช้นิ้วช้อนลงไปใต้ล่างของหน่อแล้วก็งัดขึ้นมา แบบนี้เลย นี่จะเหลืออีกหน่อหนึ่งเราจะมองเห็น นี่เป็นช่วงรอยต่อของเขา ใช้นิ้วกดลงไปเบาๆ ให้มันมีเสียง ไม่รู้จะได้ยินกันไหมเรียบร้อย กบไว้เหมือนเดิม ดินจะพอปลูกไหมเนี่ย ดินหมดด้วย ถาดใส่น้ำรอไว้เลย ไม่ต้องใส่เยอะมากนะเพื่อนๆพี่ๆใส่แค่พอ ประมาณนี้ กระถางนี่เราไม่ต้องให้มันเตรียมใหญ่มากนะเพื่อนๆพี่ๆเอาแค่สัก สองนิ้วหรือถึงสามนิ้ว ตามขนาดของต้น ใส่ดิน แล้วก็แช่น้ำเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รดน้ำให้เขาอีกหน่อยหนึ่ง เลือกใช้กระถางเล็กเพราะว่า มันจะได้ไม่ชื้นมากจนเกินไป ดินมันเยอะ ทีนี้เรารดน้ำแช่น้ำ ดินมันก็จะชื้น อาจจะทำให้รากเน่า ก็เลยใช้กระถางเล็กแล้วเดี๋ยว แข็งแรงแล้วเราค่อยขยายกระถาง จากนั้นเอาไปตั้งไว้ในที่ร่ม เราจะตั้งไว้ในที่ร่มแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสองวัน แล้วก็คอยยกดูตูดกระถางว่ารากทะลุลงมายัง จริงๆที่นี่ไม่ได้ทาปูนแดงเลยพี่ๆ งกอะเนาะ มัน ขี้เกียจหา แต่ว่ามัน ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูของอาทิตย์ที่แล้วที่แยก ไว้เรียบร้อยแล้ว เอาออกแดดได้แล้ว อันนี้จะเป็นชุดที่แยกไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้เอาออกจากถาดน้ำ มาได้สักสองสามวันแล้ว ออกถาดน้ำก็สามารถตั้งแดดได้เลยนะ เพื่อนๆพี่ๆ แข็งแรงทุกต้นไม่ทิ้งใบเลย อันนี้คือขยายกระถางเรียบร้อยแล้ว รากเดินดีมากๆ อันนี้ยังไม่ได้ขยายกระถางให้ รากมาเรียบร้อย เริ่มมากันแล้ว อันนี้ก็คือตากแดดได้เลยพี่ๆ แต่เราก็รดน้ำ เหมือนเดิมนะ รดน้ำปกติ แต่ว่าไม่ต้องเอาไปแช่น้ำแล้ว ลองไปทำกันดูนะพี่ๆ ถ้า มันง่ายจนถูกใจก็ฝาก พี่ๆติดตามคลิปต่อๆไปจะมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝาก พี่ๆในทุกๆคลิป ขอบคุณที่ รับชมและติดตาม